Unbox Pomelo Limited Collection กับ Disney นั่นเอง สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Bedroomdolls Channel ค่ะ
วันนี้นะคะต้องบอกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากค่ะ เพราะว่าเราจะมา unbox Pomelo Limited Collection กับ Disney นั่นเองกริ๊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 ง
คือแบบว่าครั้งนี้นะคะก็จะเป็นครั้งแรกค่ะที่ดิสนีย์นะคะ X กับแบรนด์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่าง Pomelo นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งครั้งนี้นะคะจะเป็นคอลเลกชันใหม่เลยค่ะ เป็นคอลเลกชัน Disney Princess and Villain Collection นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าขนมาเป็นตัวละครไม่ว่าจะเป็นเจ้าหญิงอย่างสโนไวท์นะคะซินเดอเรลล่าแอเรียลนะคะ แล้วก็ออโรราค่ะ รวมถึงตัวร้ายก็เช่นกันค่ะทุกคน มีมาลีฟิเซนต์แล้วก็เออร์ซูล่าค่ะ แต่ว่าถ้าวันนี้นะคะ ถ้าเราจะให้แบบรีวิวชุดเจ้าหญิงอะไรเงี้ย เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นกันมาเยอะแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจัดคอลเลกชันเป็นคอลเลกชันแบบตัวร้ายนะคะ ก็คือแม่เออร์ซูล่านั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปแกะกล่องรีวิวกันค่ะว่าใน Pomelo แบบนี้ข้างในจะเป็นอะไรบ้างนะคะ วันนี้มีทั้งหมด สาม item เลยนะคะ ที่จะมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไป unbox กันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปแกะถุงรีวิวนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่ให้พลาดทุกเรื่องราวดีๆที่ Bedroomdolls นำมาฝากกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลย ทุกคนแกะออกมาแล้วค่ะ ซึ่งเขานะคะจะมาเป็นแบบว่าห่อกระดาษสามาเลยทุกคน แล้วก็แบบจะมีสติกเกอร์แบบนี้อยู่นะคะ แล้วก็เราจะมาแกะกันเลยนะคะ อันแรกนะก็คือ ก็คือชริง นี่เป็นแบบว่าสเวตเตอร์แบบนี้น่ารักมาก เห็นปะเห็นลายเป็นแบบเออร์ซูล่า เออร์ซูล่า เออร์ซูล่าคือแบบเป็นสีพาสเทลค่ะ ผ้านุ่มมากเหมาะกับแบบ เออเราไปใส่ไปไหนที่ใส่ไปขึ้นเครื่องแบบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย คือแบบน่ารักมากนะคะคอลเลกชันนี้นะ แล้วก็แบบช่วงนี้คือแบบใกล้ฮาโลวีนแล้วใช่ป่ะทุกคน แล้วก็สามารถที่จะแบบเออใส่แบบถ่ายรูปแบบชิคๆไปคาเฟ่อะไรอย่างงี้ได้นะคะ อันนี้ก็คือชิ้นที่หนึ่งนั่นเองนะคะ นี่คืออันนี้นะน่ารักมากนะคะ แล้วก็ตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองก็คือ นี่ทุกคนมันเป็นแบบว่าเป็นแบบกางเกงแบบกางเกงแบบยางยืดอย่างงี้ทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนอันเนี้ย sweatpants ใช่ป่ะเนี่ยแบบเนี้ยน่ารักมากเข้ากับเสื้อสีม่วงมากนะคะ แล้วก็คือความนั้นอะความแบบตะมูตะมิอะมันคือแบบเนี่ยคือแบบเออมันน่ารักอะเนี่ยให้ดูใกล้ๆนะ detail แบบว่า อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนหลอกๆนะมันไม่สามารถแบบใส่ของได้แต่มันคือแบบมันมีไว้เพื่อความแบบ มุ้งมิ้งน่ารักมากนะคะ มีความแบบว่าหนวดปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ย คือเข้ากันมากนะ จริงๆอ่ะแค่เสื้อตัวเนี้ย ก็ใส่กับกางเกงแบบกางเกงขาสั้นก็ได้นะคะ หรือว่าใส่กับกางเกงยีนหรืออะไรเงี้ยก็ได้หมดทุกคน แต่ว่าเราจัดมาเป็นแบบอย่างนี้เลย คือแบบมาเป็นแบบเซ็ตเลยแบบนี้เลยนะทุกคน เสื้อตัวเนี้ยพี่ซื้อมาคือราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะ แล้วก็อันเนี้ยก็จะเป็นราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาททุกคน แต่คือผ้านุ่มมาก คิดว่าแบบใส่ได้นานมากแน่ๆนะคะ แล้วมันดูแบบสบายด้วยอย่างนี้นะคะ แล้วก็ชิ้นที่สามนะทุกคน ก็คือนี่เป็นหมวกทุกคน หมวกแม่เออ คือนี่คือแบบนี่ป้ายห้อยแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบ Disney Villain ทุกคน นี่คือแบบเหล่าตัวร้ายนะคะ นี่น่ารักมากนะคะ คือมาเป็นเซตเลยนะคะ ครั้งนี้ก็คือแบบสั่งแต่แม่เออร์ซูล่ามานะทุกคน คือเราอ่ะจริงๆแล้วตัวร้ายอ่ะก็ชอบเกือบหมดเลยนะ แต่ว่าสีม่วง คือสีม่วงมันดูอ่อนๆหวานใช่ป่ะ มันเป็นแบบม่วงพาสเทลนะคะ ประกอบกับแบบความลุคของแบบแม่แบบเออร์ซูล่า มันก็ดูแบบว่า เออ มันมีความร้ายแต่มันมีความหวาน มันดูแบบ มันดูน่ารักอะ มันดูไม่น่ากลัว มันดูแบบน่าเข้าหามากกว่าเลยนะ นี่คือแบบ นี่เลยแบบก็เลยซื้อคอลเลคชันนี้มาเลยค่ะทุกคน ก็คือแบบมีทั้งหมดสามชิ้นนะคะ แล้วก็หมวกเนี่ยรู้สึกจะราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยค่ะทุกคน ก็คือว่าเหมือนถ้าซื้อผ่านแอปอะ มันก็สามารถที่จะลดได้อีก ตอนนี้คือลดไปทั้งหมดอะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือรวมแล้วอะเหลือลดประมาณแบบแปดร้อยกว่าบาท เออ อันนี้คือส่วนลดนะ รวมส่วนลดแปดร้อยกว่าบาท เท่ากับในคอลเลกชันเนี้ยก็คือประมาณ สองพัน บาทนะคะ แล้วก็ได้ cashback อีกด้วยนะคะ ในการที่จะซื้อครั้งต่อไป ถือว่าแบบโปรนี้คือแบบดีมากนะคะ ก็สำหรับใครนะที่ชอบเสื้อผ้าหรือว่าแบบอยากแต่งตัวแบบสไตล์ชิคๆนะคะ ก็ไปอุดหนุนแบรนด์นี้ได้เลยนะคะ ก็แบบน่ารักมากจริงๆนะคะ แล้วก็เอ่อสามารถที่จะเอ่อซื้อผ่านเว็บไซต์แล้วก็ mobile application นะคะ โอเคค่ะทุกคนก็วันนี้ก็น่าจะจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าวันไหนนะคะ มีแบบไปซื้อของอะไรน่ารักน่ารักอีกนะคะ จะมาแกะกล่องรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน แล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ